ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ๋อมอรรคพันธ์เกิดวันเดียวกันกับพระเอกอินทรีแดงคนนี้ค่ะ ทีมงานขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ของพระเอกมาดเข้มมากฝีมืออย่างอ๋อมอรรคพันธ์ที่ได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งกล้ามเนื้อ หัวใจและเสียชีวิตในวัย สามสิบเก้า ปีค่ะ ย้อนกลับไปในเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทำแฟนละครฮือฮาไม่น้อยเมื่อช่องเจ็ดได้เปิดตัวพระเอกมาดเข้มอ๋อมอรรคพันธ์ ณมาศรับบทเป็นรมฤทธิ์ไกลหรืออินทรีแดง อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่บังเอิญคืออ๋อมและมิตรชัยบัญชาเกิดวันและเดือนเดียวกันคือ ยี่สิบแปด มกราคมนั่นเองค่ะ